ทุกเช้าตีสี่พี่ไปนั่งสมาธินั่งพุทธสดทุกวันแล้วก็เปิดคลิปของหลวงปู่สดอะเสียงหลวงปู่สดพี่ก็นั่ง มีความรู้สึกเหมือนพญานาคเลื้อยมานอนข้างๆพี่อะ ซึ่ง ตั้งแต่พี่เกิดมาพี่ไม่รู้จักพญานาคเลย ที่มาก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย พี่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเรียนจบศิลปะมาแล้วก็หา รับจ้างรับเหมาหากินเป็นวันๆแล้ววันหนึ่งพี่เบื่อหน่ายกับสังคมเมืองไง
ครับ
พี่ก็อยากจะมาหาดูที่เล็กๆอยู่แถวบ้านนอกชนบท ญาติพี่อยู่แถวนี้พี่ก็เลยมาแม่พี่ก็อยู่นี่แต่แม่พี่ตายตั้งแต่พี่วัยรุ่น แล้วพี่ก็มาหาซื้อที่น้าบอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกมีที่แม่มีที่แม่มึงแปลงนึงอยู่ตรงนี้สิบกว่าไร่
ครับ นะอ๋อ นี่คือที่ดั้งเดิมเลย
เออเออแล้วแล้วพี่ก็มามันเป็นป่ารกนะเขาไม่ทำอะไรเขาปลูกปายุคาด้วยอาชีพที่ มันง่ายของเกษตรกรปายุคาแล้วก็ป่าก็คุม
ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าเออพี่ชอบพี่ก็เลยถาง เพื่อทำกระท่อมเล็กๆพอถางทำไปทำมา พี่ก็ทำงานศิลปะไป
ครับ
แล้วก็วันหนึ่ง มีพระเข้ามาจ้างปั้นหลวงปู่สด พี่ก็ปั้นไปก็ไม่สนใจหรอกปั้นเสร็จก็ส่งไป แล้วก็
ไม่รู้ว่าหลวงพ่อสดคือใครด้วย
เอาไม่รู้คือทีนี้มันก็ปั้นเยอะเข้าเยอะเข้าออเดอร์หล่อเยอะเข้าเฮ้ย พระองค์นี้เป็นใครวะแต่พี่ก็ปั้นหลวงปู่แหวนปั้นหลวงปู่ทวดปั้นหมดแล้วนะแต่หลวงปู่สดก็ไม่เคยปั้นก็เลยเอ๊ะใครวะพี่ก็เลยเอาหนังสือมาศึกษาว่าหลวงปู่สดเป็นใครมาจากไหนเกิดที่ไหนอะไรก่อนจะบวชเป็นใครใคร
ครับ ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะปั้นใครเนี่ย พี่ก็จะขอขมาลาโทษเขาทำ แล้วนี่พี่ก็เลยปฏิบัติธรรมเออก็ ทำตามคำสอนหลวงปู่สดอ่ะพี่ก็เลยนั่งสมาธิเล่นนั่งไปมา มันมีภาพเข้ามาแวบมีหลวงปู่สดอยู่กลางสระเงี้ย แต่พี่ก็ไม่สนใจนะแวบมาพี่เคยเฉย แล้วมันก็แวบแล้วแวบเล่าพี่ พี่พี่ก็เลยเอ๊ะ หรือตรงนี้จะเป็นสระจริงว่าก็เลยไม่ได้สนใจแล้ววันหนึ่ง มี มีคนเข้ามาขอดินพี่บอกน้องพี่อยากได้ดินเยอะๆเลยเอาที่ไหนดีพี่ก็เลยนึกที่พี่ฝันเลยเฮ้ยพี่เอาดินนี่ไปไหมเนี่ยขุดไปเลย
อ๋อแสดงว่านี่คือพื้นที่
ไม่มีพี่มีรูปมีรูปอยู่
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างนี้เลย
พี่มี มันเป็นป่าพี่บอกเอาดินพี่มีรูปถ่ายอยู่ที่ว่าขั้นตอนการทำ
ครับ
ขุดไปเสร็จ แล้วตรงนี้เป็นทางนะพี่ก็ปล่อยดินนี้ไว้นะพี่ก็รถเงียบวิ่งมาแล้วหลวงปู่สดตั้ง ตั้งเสร็จพี่ให้ขุดออกมาเลย
แสดงว่านี่คือองค์แรกเลยที่ปั้น
องค์แรก องค์แรกคือตอนนั้นมีคนพี่มีคนมาจ้างปั้นไปออสเตรเลีย
ครับ
อ่าแล้วพี่ก็มีพิมพ์พี่ก็หล่อเก็บไว้องค์หนึ่งแล้วก็ส่งไปออสเตรเลีย แล้วพี่ก็มาตั้งตั้งเสร็จทีนี้ พี่รู้สึกสงบ พี่เริ่มซึมซับเอ่อหลวงปู่สดแล้ว ทุกเช้าตีสี่พี่มานั่งสมาธินั่งปู่สดทุกวัน แล้วก็เปิดคลิปของหลวงปู่สดอะเสียงหลวงปู่สดพี่ก็นั่ง มีความรู้สึกเหมือนพญานาคเลื้อยมานอนข้างๆพี่อะ ซึ่ง ตั้งแต่พี่เกิดมาพี่ไม่รู้จักพญานาคเลยแล้วไม่สนใจด้วย พี่ก็คือคือเป็นการศิลปะชนิดหนึ่งที่อยู่ตามบันไดโบสถ์ตามศาลาโบสถ์พญานาคนะ แล้วมันก็มานอนนอนเสร็จก็เลื้อยลงน้ำแล้วก็นอน พี่ก็เฮ้ยกูเป็นโรคประสาทปะวะไอ้ห่าพี่ว่างี้
ไม่ฝัน
ไม่ฝันมันเป็นมันเป็นเป็นความรู้สึกเหมือนเหมือนเราสัมผัสแล้วเราเลยขนลุกหรือ
ความรู้สึก
เหมือนเป็นภาพหลอนหรืออะไรพี่ไม่รู้ไง มันจะซ้ำๆซากๆอย่างนั้นตลอดเวลาพี่ก็เฮ้ย ทำไมมีเรื่องพญานาควะ ซึ่ง พี่ไม่สนใจพญานาคไงทำไมมันต้องเข้ามาในหัวแต่ยังเราไปดูหนังดูอะไรเออภาพหนังมามันยังโอเคเราไปดูหนังมาใช่ไหมนี่พญานาคพี่ก็เลยเอ๊ะแล้วเพื่อนก็ไม่เจอกันยี่สิบปีเพื่อนมาหา พี่ ผมตกงานพี่ไม่ได้ทำพี่ก็เลยนึกเฮ้ยปั้นพญานาคเล่นกันดูเฮ้ยกูเห็นแต่พญานาควะพี่ก็ว่าไง กูมีตังค์นิดหน่อยพี่ไปซื้อปูนมาปั้นพญานาคเล่นเดี๋ยวพี่ก็เลยปั้นองค์เขียวเล่นเลยองค์แรก
องค์แรกเลย
ครับ
ครับ
พอองค์เขียวเสร็จพี่คิดมีองค์เดียว องค์สีรุ้งก็เข้ามาอีกเฮ้ย ทำไมมีมีสีรุ้งอีกวะพี่ปั้นอีกองค์เดียวเว้ย พี่ก็พี่ก็เลยเริ่มปั้น ปั้นไปมา เงินไม่มีทีนี้
<chuckles>
เฮ้ทำไงวะแต่นี้พี่เริ่มอินไงพี่อยากพี่สนุกมันพี่ปั้นแล้วพี่มีความสุขไง
ครับ
ซึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แล้ว แล้วลวดลายเนี่ย คือตามที่พี่จินตนาการเปล่าครับ?
จินตนาการหมดเลยมั่วไปเลยเออทำมั่วไปเลยพี่ไม่เคยปั้นพญานาคเลยครั้งแรกเนี่ย
อา ครับ
พี่ก็มั่วเสร็จแล้ว
อ๋อ จริงหรือเปล่าครับคือแบบ
พี่ไม่เคยปั้นพญานาค
โอเคครับ
แล้ว แล้วทีนี้พี่ก็มันเหมือน นิมิตจินตนาการ หรืออะไรบางอย่างทำให้พี่ปั้นกายร่างเป็นคนปั้นแต่ละอย่างอย่างมาบางทีพี่ก็นอนฝันมั่งอะไรมั่งพี่ก็เอาในสิ่งที่พี่จินตนาการหรือนิมิตหรือฝันพี่ไม่รู้หรือเพ้อเจ้ออะไรของพี่ไม่รู้พี่ก็เอาในสิ่งที่พี่คิดอะเอามาทำมาทำ
อือฮึขอถามนิดหนึ่งครับอย่าง
อืม
เอ่อ องค์เขียวน่ะ ทำไมเป็นผู้ชาย?
องค์เขียวคือต้นตระกูลของปู่ศรีสุโธไง
อา
เออก็เป็นผู้ชายองค์สีลุง พี่ก็ไม่รู้นะพี่ปั้นเป็นผู้หญิงแต่ใน YouTube บอกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงองค์สีลุง
อ๋อ
เออพี่ก็เลยปั้นผู้หญิงแต่พี่พี่ปั้นก่อนที่ YouTube จะมาอีก
ครับ
เออแล้วพี่ก็ไปศึกษาอ้าว YouTube มันมาเทน่าสีตระกูลเป็นใครอย่างไรพี่ก็เลยรู้จาก YouTube นี่แหละตอนที่ปั้นอะมั่ว แต่ไปตรงพระไตรปิฎกหมดเลยตอนที่ปั้นอะมั่ว
แล้วองค์สีดำ
องค์สีดำก็เข้ามาองค์ที่สาม พอเข้าองค์ที่สามเสร็จ ตอนนี้พี่ก็เริ่ม ปั้นแล้วพี่ก็ เอารถไปเข้าเลยสี่คัน
ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้น?
มันไม่มีตังค์ไง
อืม
ไม่มีตังค์แล้วพี่ก็ไปยืม
คือเหมือนอารมณ์อยากปั้นให้เสร็จ
มันไม่มีความสุขมัน มัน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 ไงมันมันคาน่ะคือทำอะไรไม่เสร็จมันคาพี่พี่ก็แต่พี่ก็ไม่มีตังค์นะพี่ก็เลยอยากทำพี่ก็ทำทำทำตังค์ก็ไม่มีพี่ก็เริ่มไปเซ็นผู้ก่อสร้าง
ครับ
เซ็นเสร็จพี่ก็นั่งเข้าได้จะจ่าย ทีนี้พี่ไม่จ่ายเขาก็ด่าพี่พี่ก็ไม่รู้ทำไงก็ไปโทรศัพท์หนีบ้างอะไรบ้างไม่มีตังค์เราคิดไม่ออกก็แล้วพี่ก็ พี่ก็ดูสิ ถ้าพี่คิดจะสร้างสิ่งดีตรงนี้ไว้สักที่เนี่ย ให้มันอดตายไปเลยพี่ว่างี้พี่พูดกับตัวเองนะ พี่ก็ทำไป รถสี่งวดทีนี้เขาจะยึดพี่ก็พี่ สงสัยแม่งตายจริงเว้ยพี่ว่างี้พี่พูดงี้ แล้ว พี่ก็พูด เล่นๆคนเดียวนะพี่ไม่ทำแล้วเด้อวะไม่ทำแล้ว <laughs> อย่างนี้พี่จะไปหาทำงานแล้วพี่พี่พี่จะปล่อยนี่ทิ้งแล้วพี่ไม่ทำแล้วอยากทำลูกหลานมาพี่ว่างี้ พี่พูดสองวันมีเด็กมามาลงอยู่มาถ่ายรูปแล้วไปลงลงอะไรแต่อะไรลงเฟซลงอะไรละ โอ้โหคนแชร์ตัว สองวันมาคนมาเป็นแสนเลย
อื
มาแบบเป็นแสนมาแบบนั่นเยอะแยะหมดรถรถไปโอ้ยเป็นกิโลรถติดอะมาแบบมืดฟ้านี่พี่ก็เฮ้ย
ม
พี่ก็ไม่ได้สนใจหรอกมาเข้ามาพี่ก็
ซึ่งเสร็จ สาม องค์แรกก่อน
อ่าองค์นั้น
ถูกไหมครับส
ไม่เสร็จองค์เสร็จแค่ไม่เสร็จสักองค์เลยคือเสร็จแค่หัวแค่หางนิดหน่อยคือไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
สี สีลงยังครับ?
ลงแล้วเสร็จเสร็จเฉพาะ องค์องค์ละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์เงี้ย
อืมครับครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยคือไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์สักสักองค์เลย
ครับ
อืมแต่คราวนี้ ที่มานี่เขาก็ มาสองวันใช่ไหม พี่หนักใจอีกห้องน้ำก็มีอะไรก็มีโอ้ยเขาไปเข้าห้องน้ำในป่าดงขยงขยะซื้อของมากินที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่เลยเฮ้ยอะไรวะทำไมดูเละเทะรถ
อา อา
แล้วหญ้าก็เหยียบคนมันเยอะจัดเหยียบหญ้าตายรถติดถนนเถินเละเทะหมดเฮ้ยทำไงวะ
ครับ อืม
ปัญหาเกิด พี่ก็ โอ้มันก็เหมือนเหมือนบุญจัดสรรนะเขาจะมีพระผู้ใหญ่เข้ามามีคนที่เขาเก่งในเรื่องการจัดระเบียบเข้ามาแนะนำพี่ว่าเออมันต้องงี้งี้ ต้องพระบอกมีต้องมีพวงมาลัยนะให้เขาไหว้เอาบูชา พี่ก็เริ่มแล้วพระลูกก็เนี่ยมันต้องมีของมาให้เขาเช่านะเพื่อให้เขาบูชา เขามาให้พระมาให้ เอามาให้ก็พี่ก็ ก็เลยให้เขาบูชาทีนี้มันก็มีพวกที่เขาชอบงานศิลปะ
ครับ
เขาก็เริ่มมาซื้องานศิลปะพี่เขาก็เริ่มให้งานให้จ็อบให้อะไร
อ๋อ ก็เริ่มมีงานปั้นงานอะไรเข้ามา
อ่า คนที่เข้ามาบางบางกลุ่มเขาจะมีพวกที่ชอบงานศิลปะในอุดมเหมือนกัน
ครับ
ในในแนวเดียวกันเขาก็ซื้องานไปพี่ก็เริ่มมีรายได้นั้นเข้ามาเออเข้ามาซึ่งแต่ก่อนพี่ต้องไปวิ่งหางานอะตอนนี้ไม่ต้องวิ่งงานเข้ามาหาพี่เลย
ครับ อื
เออพี่ก็ขายงานสิ่งที่พี่คิดครั้งแรกคือห้องน้ำเลย
ม
พี่ก็ได้เงินมานิดหน่อยพี่ก็สร้างห้องน้ำเลย อืมเออสร้างน้ำเสร็จปุ๊บ คราวนี้คนมาเขามาเขาหิวข้าวเขาไม่มีข้าวกินพี่ก็เลยคิดที่ทำโรงทานเดี๋ยวก็เลยก็เลยสร้างโรงทาน
อื
นี่ที่มาใช่ไหม
ม ครับ
เออก็เลยสร้างคราวนี้ วันหนึ่งมันมามองถึงความตายของตัวเอง ตายเนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้นี่มันก็เลยอธิษฐานว่าเออถ้าถ้าผมคิดดีทำดีแล้วผมขออุทิศสร้างตรงนี้เป็นศูนย์รวมความรักความสงบของมนุษย์ทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์นะ พอพี่คิดพี่ก็ทำเลย พี่ก็ไม่ได้มองตัวเองเลยมีเท่าไหร่พี่ก็ลงหมดลงหมดลงหมดบางคนก็มาร่วมบุญมั่งบางคนก็ช่วยบริจาคมั่งก็ไม่เยอะหรอกแต่ก็แต่ก็ยังดีดีกว่าไม่มีเลยพี่ก็เอาไปซื้อปูนซื้อเหล็กทำไปเรื่อยจนถึงวันนี้ไม่หยุดเลย เออนี่นี่คือที่มา
อืม ความตายของพี่คืออะไรฮะ คือหมายถึงว่าพี่กำลังคิดว่าเฮ้ยก่อนจะตาย
ความตายคือความว่างเปล่าไงคือไม่มีอะไรคือการไร้ตัวตนไง ไร้ตัวตนแล้วก็คือยึดอะไรไม่ได้สักอย่างแม้แต่ร่างกายยึดไม่ได้เราไปยึดอะไรกับเงินทองทรัพย์สินล่ะแม้แต่ร่างกายเรายังเอาไม่ไว้เอาไว้ไม่ได้เลยใช่ไหม เนี่ยนิ้วเนี่ยทุกอย่างของเราเนี่ยต้องเน่าเปื่อยหมดเราไม่ได้อะ แค่ร่างกายของเราแท้เป็นของอยู่กับเรานะเรายังเอาไปไม่ได้แล้วทรัพย์สินข้างนอกจะเอาได้ไงอะ ถูกไหม
ครับ
มันเป็น มันเป็นอธิบายเป็นภาษาไม่ได้อะมันเป็นความรู้สึก ส่วนลึกของหัวใจขึ้นมานะเหมือนที่พระเจ้าว่า ความศิวิไลของธรรมะสอนกันเป็นภาษาไม่ได้ ต้องปฏิบัติเอาเองเท่านั้นถึงจะรู้ พระเจ้าบอกต้องลงมือทำเองปฏิบัติเองใช้เป็นภาษาสอนกันไม่ได้ ความศิวิไลของธรรมะนะเออฉะนั้นคนที่เข้าถึงธรรมเนี่ยส่วนมาก จะจะพูดให้กันฟังไม่ได้ ต้องปฏิบัติเองเท่านั้น พี่ก็เลยอธิบายเป็นภาษาออกมาไม่ได้ว่าสิ่งที่พี่คิดอ่ะ มันทำให้ทำพี่ทำอย่างนี้เพราะมันเป็นอะไรที่ส่วนลึกของหัวใจแล้วมันเป็นความปลื้มปิติในใจของพี่ โดยที่ว่า พี่ไม่มีร่างกายไม่มีตัวตนเนี่ยพี่ก็ยังมีความสุขอยู่เพราะพี่ไม่ได้ยึดกับมันไงไม่ได้ยึดกับร่างกายไม่ได้ยึดกับทรัพย์สินไม่ยึดกับชื่อเสียงไม่ยึดกับอะไรฉะนั้น มันก็เลยทำให้พี่มีความสุขซึ่งวันหนึ่งพี่ได้จากโลกนี้ไปสละร่างนี้ไปพี่ก็ยังมีความสุขฉะนั้นฉะนั้นเรามีสติมีความรู้สึกตอนเนี้ยสัมผัสน้องได้ตอนนี้ พี่ทำเลย พี่จะไม่รออนาคต พี่ไม่มีเป็นคนที่ไม่มีอนาคต พี่มีเฉพาะวันนี้ ฉะนั้นพระเจ้าว่าให้อยู่กับปัจจุบัน และกับคนที่อยู่ตรงหน้าฉะนั้นพี่เลยใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเดียวเลย ฉะนั้นอนาคตอะไรเกิดพี่ไม่รู้ วันนี้พี่ได้สร้างพี่ได้ปั้นพี่พอใจแล้วแค่นั้นแหละค่ำพี่ก็นอน มีมีโอกาสที่ได้ตื่นขึ้นมาก็ทำต่อไม่มีโอกาสตื่นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแค่นี้ฮะ
ที่นี่คืออุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาของพี่ณรงค์ เพียรผักแว่น หรือช่างเอ๋ อาชีพเป็นช่างปั้นศิลปะฝีมือดี เป็นเจ้าของที่นารกร้าง แต่สร้างอุทยานพญานาค หรือวังพญานาคสี่ตระกูล แห่งกบินทร์บุรีได้งดงาม การได้มาเยือนที่นี่นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผม ได้มากราบไหว้ พ่อปู่แม่ย่า นาคีนาคา และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับช่างเอ๋ พี่เชื่อเรื่องภพชาติไหมครับ
ภพชาติพี่ พี่ไม่รู้นะแต่ถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งดีย่อมเกิดเราต้องทำความดีจากจากใจจริงๆนะจากความรู้สึก ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากตัวรู้เราทำความดีบางคนทำสร้างภาพใช่ไหมสร้างภาพคนนอกรู้ แต่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ฉะนั้นถ้าเราทำอะไรจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆอ่ะ เทวดาเขาดูแลเราอยู่ นั้นมีจริงไม่งั้นศาสนาพุทธไม่มาถึง สองพัน ปีแล้วนะ
ให้แง่คิดยังไงกับคนที่กำลังแบบท้อรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นปัญหาทุกอย่างเป็นอุปสรรคอะไรเงี้ยถ้าถ้าให้พี่ข้อข้อเดียวเลยพี่อยากให้คำคำแนะนำเขายังไงฮะ
พี่ พี่อาจจะไม่ใช่นักพูดนักสอนนะ แต่พี่แค่แน่ว่าเดินตามรอยหลักธรรมของพระเจ้าแค่นั้นแหละง่ายๆฮะมันมีช่องทางมาแล้วทุกปัญหา ของชีวิตนะ เส้นทางพระเจ้าเขาเฉลยให้อยู่แล้ว
รู้สึกได้ถึงหลักการใช้ชีวิตของพี่เขาในปัจจุบัน วันที่ใช้หลักธรรมประจำใจ ตามรอยพระพุทธเจ้าเพื่อให้ตนดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐ บริสุทธิ์และคุ้มค่า สำหรับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับในเส้นทางนี้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้มาแย่งเป็นผู้นำความเชื่อกับลัทธิใด ท่านแค่มาแสดงความรู้ ความจริง ประสบการณ์ แห่งการหลุดพ้นเท่านั้น ท่านสอนให้เรา ลองพิสูจน์ได้ ให้เข้าถึงความรู้ที่ท่านเองก็ได้เข้าถึงเหมือนกัน